อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดนะครับผมโดรนที่ทางกองทัพสหรัฐเนี่ยได้บริจาคให้กับกองทัพยูเครนนะครับเป็นจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ลำนะครับ โดยเป็นโดรนที่ออกแบบมาสำหรับใช้ภารกิจในการเฝ้าระวังและการลาดตระเวนนะครับ มีชื่อรุ่นว่า Quantix Recon นะครับผม โดย Quantix Recon เนี่ยผลิตโดยบริษัทนะครับ AeroVironment นะครับผม ความน่าสนใจหรือขีดความสามารถหลักๆของ Quantix Recon เนี่ยก็คือถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้สำหรับการรวบรวมนะครับข่าวกรองทางทหารทำให้หน่วยบัญชาการเนี่ยสามารถมองเห็นภาพรวมในสนามรบแบบเรียลไทม์นะครับทำให้มีการวางแผนการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดการสูญเสียกำลังพลได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ โดย Quantix Recon เนี่ยเป็นโดรนที่เมื่อบินแล้วนะครับ ทางภาคพื้นดินเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ หากบินที่ความสูงประมาณ สามร้อยหกสิบ ฟุตขึ้นไปนะครับ โดยขีดความสามารถของ Quantix Recon อีกอันที่น่าสนใจเนี่ยก็คือสามารถต่อต้านการถูกรบกวนสัญญาณหรือ jamming ได้ในระดับหนึ่งเลย ถือเป็นจุดเด่นหลักๆเลยนะครับ เราจะมาดูข้อดีของ Quantix Recon กันบ้างนะครับ ก็คือทำการบินและขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับ มีเพดานบินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเก้า กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว มีระยะปฏิบัติการ สอง กิโลเมตรนะครับ อันนี้เนี่ย สอง กิโล สอง กิโลเมตรเนี่ย หมายเหตุนะครับ เป็นระยะที่สื่อสารด้วยวิทยุได้นะครับ แต่ถ้าหากไม่ได้จะสื่อสารด้วยวิทยุเนี่ย ก็สามารถบินได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตรเลยนะครับ ถือว่าไกลเลยทีเดียวนะ แล้วก็บินได้นานสุดเนี่ย สี่สิบห้า นาที เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ย Quantix Recon เนี่ยมีระบบตรวจจับวัตถุอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถซูมเพื่อมองเห็นวัตถุขนาดเล็กได้อย่างชัดเจน อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเป็นการควบคุมผ่านแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งหน่วยรบที่อยู่แนวหน้าหรือหน่วยบัญชาการแนวหลังเนี่ยสามารถควบคุม Quantix Recon ได้นะครับ เพื่อช่วยในการประสานงานรวบรวมข่าวกรองวางแผนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยราคาเนี่ยประมาณนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ณ ปัจจุบันนะ ประมาณ สองแสน นะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ราคาอยู่ในช่วงพอดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโดรนที่บินได้ในระยะเวลานี้และมีขีดความสามารถสูงแบบนี้เนี่ย สองแสนแปดหมื่น เศษเนี่ยถือว่าไม่ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ เรียกได้ว่ายูเครนเนี่ยได้ระบบอาวุธนะครับในการรวบรวมข่าวกรองทางทหารเนี่ยที่น่าสนใจไปแล้วอีกรุ่นนะครับ แล้วก็สหรัฐเนี่ยก็จัดเต็มให้ด้วยการบริจาคให้ถึง หนึ่งร้อย ลำเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ